โครงการเลี้ยงหมูหลุม โรงเรียนพุทธเกษตร วัตถุดิบรำข้าวอ่อน อาหารสำเร็จรูปชนิดเม็ด การเตรียมพื้นคอก หนึ่ง ขุดหลุมลึก เก้าสิบ เซนติเมตร ความกว้างยาวขึ้นอยู่กับจำนวนหมูที่เลี้ยงโดยมีพื้นที่ต่อตัว หนึ่งถึงหนึ่งจุด ห้า เมตรต่อตัว สอง ก่ออิฐให้รอบทั้งสี่ด้านและให้สูงกว่าปากหลุมประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ไม่ต้องเทพื้น อาหารและวิธีการเลี้ยง หนึ่ง ในระยะเดือนแรกให้อาหารสำเร็จรูปชนิดเม็ดสำหรับสุกรหย่านมมีโปรตีนไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับรำโรงสีชาวบ้านในอัตรา หนึ่ง สาม ให้กิน สาม เวลาเช้ากลางวันเย็นเป็นเวลา สิบห้า วันแรก สอง ในระยะเดือนที่สองจนถึงจำหน่ายงดให้อาหารสำเร็จรูปนำรำปลายข้าวในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง และเศษพืชผักเป็นอาหารเสริม โดยมีระยะเวลาเลี้ยง สามถึงสาม เดือนครึ่งได้น้ำหนักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ขอบคุณค่ะที่รับชม